เดินเลยเดินหาแม่เร็ว
ไม่ยอมเดิน
ต้องให้แม่เขาจับยืน
ขี้เกียจ
เดี๋ยวแม่เขาจับ
เอาใหม่เอาใหม่จับยืนใหม่
แม่เขาจับ เพิ่ม
ไม่ยอมยืน
เก่งมากเก่งมากเลย balance ตัวเองเป็นแล้วเว้ย
เก่งจังเลยเก่งจัง
เออ balance ตัวเองเป็นแล้วเว้ย
เก้าเลย
เอาเก้าเก้าตึงตึงตึงอ้า
เออตกใจ
ไม่รู้จักเก้าอาจารย์
แล้วหันหันมาทางนี้หันมาเออเออ
ตกใจ
อ่ะ
เออเออเอาใหม่เอาใหม่
รู้จักเบอร์เก้าเลย
เออไม่รู้จักก้าวแต่ว่าเอื้อมอ่ะรู้จักเอื้อมดึงอ่ะ เดินเร็วก้าวหนึ่งครั้ง
เก้าเก้า
ก้าวเร็วขาไหนก่อนเร็ว ลูกสาวก้าวอีกขาหนึ่งเอาไปหาทางไหนดี
ยังไม่อยากยัง
ทางไหนดี
นี่เดี๋ยวจะมาหา
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
ไม่รู้ไม่ถูกเลยนะ
ไปไม่ถูกเว้ย
ตลกตลกเลย
เอายังไงเอายังไงเอายังไง
เก้าก็ไม่เป็นอยู่
จับมือเก้า
เอายังไงดีอ่ะเอายังไงดีอ่ะเอายังไงดีเอายังไงดี
เอายังไงลูกเอายังไงเอาจับมือแม่เลยจับมือเขา จับมือแม่เลยจับดิลูกจับเออเอาเดินทีนี้เดิน
เดินเดินเดิน
เอาเดิน ไม่รู้จะก้าวไหนดีก้าวสองขาเลยเอายังไงลูกเอายังไง เอาก้าวก้าวก้าวขาหนึ่งก่อนดิขาเดียวก่อนก้าวขาเดียว เออเอาปล่อยนะแม่เขาปล่อยเออ
เออเก้า
ก้าวทีละขาดิคะ
จับไม่จับไม่จับนะแต่ไม่อยากจะถมตัวไง
ให้จับเอา ขาลูกเดิน ได้แต่ขยม ลูกอ่ะ เก่งมากเลยลูก
เร็วเร็วเร็ว
เอา ยืนแล้วชอบยืนแล้วทีเนี้ย เออชอบยืนแล้ว ชอบแล้วรู้ว่าตัวเองยืนได้ชอบนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เออ
นั่นไงนั่นไงเก่งมากนั่นไง
เออ
อ๋อ
เออ
เออเก่งมาก
เก่งลูกเก่
เก่ง
ง